ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ การทำข้าวใต้น้ำนะครับ หลังจากที่ เปิดน้ำออกนะครับ ก็ต้นก็ สูงยาวนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นี่หว่านวันเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้ คนละเจ้านะครับ ฝั่งนี้หว่านวันเดียวกัน ดูความแตกต่างนะครับ แต่ก็ระวังนกด้วยนะครับ ถ้ามีน้ำแฉะๆนี่นกนกก็อาจจะลงได้นะครับ ก็ระวังนกนะครับ บาง ที่ ก็เริ่มมีนกลงนะครับทำให้เสียหายนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ เรื่องนก